เปิดทัศนคติคุณแม่นางเอกดัง เรื่องความหลากหลายทางเพศ ต้องยกให้เป็นนักแสดงอาวุโสที่สวยและเก่งนะคะสำหรับ และแถมยังมีทัศนคติดีสำหรับอี๊ดดวงใจหทัยกาญจน์ ปัจจุบันมีอายุถึง เจ็ดสิบ ปี วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องทัศนคติของแม่อีทกันค่ะ โดยพิธีกรได้ถามว่าเท่าที่เห็นเด็กที่โตขึ้นมาที่เป็นลูกดาราไม่ใช่ทุกคนนะ แต่หลายคนก็จะมีปมในการที่พ่อแม่มีชื่อเสียงของแม่เป็นยังไงครับ แม่อีทตอบว่าเลี้ยงอย่างธรรมชาติมาก ถ้าเปรียบเทียบนะจะเป็นแม่ที่ประเภทเกรงใจลูกด้วยซ้ำ แต่จะทำตัวอย่างให้ลูกเห็น จะนึกอยู่เสมอว่าเราเป็นแม่เขาก็จริง แต่เราไม่ใช่เจ้าชีวิตของเขา อย่าไปยึดติดลูกจะเป็นอะไรยังไงก็ได้ เมื่อวันหนึ่งเมื่อเขาไปเจอใครก็ตามจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศ เป็นอะไรเป็นใครก็ได้ แล้วลูกต้องแบ่งปันความรัก หรือจะเอาคืนทั้งหมด แม่ก็ยินดี เราเป็นแม่แค่พอยินดีกับลูก แล้วก็อวยชัยให้ลูกไปครองคู่กันอย่างมีความสุข ยามสุขไม่ต้องนึกถึงแม่ก็ได้ แต่ถ้ายามทุกข์กลับมาหาแม่นะ เมื่อที่แม่พูดเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม แต่แม่มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง อยากให้คิดใหม่ค่ะ แม่คิดว่าถ้าเรารักลูกเราต้องเปลี่ยนเพราะนั่นคือความสุขของเขา ให้เขาเลือกชีวิตของเขาเอง คลุมถุงชนสมัยก่อนก็หลายคู่ ก็อยู่กันไม่ยืด ขนาดสมัยนี้เริ่มต้นด้วยรักยังไม่ค่อยยืดเลย เพราะฉะนั้นให้เขาเลือกเขาเอง เราพร้อมที่จะเซเยสกับเขา ได้โปรดเปลี่ยนกันเถอะนะคะ มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่บรรทัดฐานเลย หลายคู่ที่เขาเลิกกับเพศตรงข้าม อยู่ด้วยกันไม่ยืด เพราะมาอยู่กับเพศเดียวกัน ไม่ว่าหญิงกับหญิงหรือชายกับชาย เขากลับมีความสุข ช่วยกันทำมาหากินมีความสุข นั่นคือสิ่งที่เขามีส่วนช่วย ให้สังคมสงบร่มเย็นดีกว่า ที่ชายหญิงคู่กันแล้วก็ตีกันทุกวัน ทะเลาะกันให้ลูกเห็น นั่นน่ะคือการทำร้ายสังคมจริงๆ ว้าว เป็นคุณแม่ที่ความคิดดีมากๆเลยนะคะ